TopMent Thailand สวัสดีค่ะ หลังจากที่แอดได้ทำคลิป กรุงเทพไม่ได้สวยงามไปทุกเรื่อง ฝรั่งเปิดภาพชีวิตอีกด้านหนึ่งของกรุงเทพที่หลายๆ คนอาจมองข้าม ซึ่งแอดได้ทำการเผยแพร่ลง YouTube ไปเมื่อหลายวันก่อนหน้านี้ และก็มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แนะนำว่า เรื่องแบบนี้ไม่ได้มีแค่ที่เมืองไทยเท่านั้น เพราะเป็นปัญหาที่มีอยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆ และก็อยากให้แอดลองแปลคอมเมนต์เรื่องในลักษณะเดียวกันนี้ของทางต่างประเทศบ้าง โดยเฉพาะของประเทศสหรัฐอเมริกา ดังนั้นคลิปนี้แอดจะพาทุกคนข้ามโลกไปดูเมืองซอมบี้นรกบนดินในดินแดนศิวิไลซ์อย่างสหรัฐอเมริกากันนะคะ นรกบนดินที่แอดกำลังจะพาทุกคนไปดูนั้นก็คือ ชุมชนคนติดยาในเมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยคลิปต้นเรื่องที่แอดนำมาเล่าสู่กันฟังนั้น เป็นคลิปจากช่องคิมแกรี่ และเพิ่งจะถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งภาพภายในคลิปนั้นได้สะท้อนให้เห็นด้านมืดของเมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกาได้เป็นอย่างดี ที่นั่นเต็มไปด้วยคนติดยา คนไร้บ้าน ผู้มีปัญหาสุขภาพจิตนอนเกลื่อนเต็มสองฝั่งถนน โดยมีย่านหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากก็คือ เคนซิงตัน ย่านเคนซิงตันนั้นเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นศูนย์กลางของชนชั้นแรงงานแห่งหนึ่งในฟิลาเดลเฟีย ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ที่นั่นเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของอุตสาหกรรมสิ่งทอ แต่เมื่ออุตสาหกรรมดังกล่าวเริ่มซบเซาทำให้มีคนบางส่วนพยายามย้ายออกจากที่นี่ เพื่อหนีเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำจนทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยคนว่างงานและบ้านร้าง และเมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้นนานขึ้น เคนซิงตันก็ได้ผันตัวเองมาเป็นแหล่งมั่วสุมของผู้ติดยาเสพติดและคนเร่ร่อน มีการค้ายาเสพติดกันอย่างแพร่หลาย พวกเขาเล่นยาและค้าประเวณีกันอย่างเปิดเผย มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ และเช่นเคยนะคะแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปดังกล่าวมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมรู้สึกซึ้งใจมากเมื่อได้เห็นความรัก และความผูกพันท่ามกลางความสิ้นหวังเหล่านี้ในเคนซิงตัน พวกเขาสามารถมีบ้าน มีลูก และมีความสุขได้ แต่ความชั่วร้ายของยาเสพติดทำให้มันเป็นแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกิน เมื่อต้องจินตนาการไปถึงอนาคตในวันข้างหน้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ครั้งหนึ่งเคยมีร้านขายของเล่นอยู่บนถนนเคนซิงตัน และถนนอินเดียนา ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่หลา จากร้านขายรองเท้าตรงหัวมุมทางทิศตะวันตก ผมได้ซื้อเครื่องบินจำลองหลายรุ่นที่นั่นในตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ไม่น่าเชื่อว่าเคนซิงตันในปัจจุบันจะแตกต่างจากตอนที่ผมโตมามากมายขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันได้เริ่มติดตามดูเรื่องราวของที่นี่ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อน ถนนเหล่านี้เคยคับคั่งไปด้วยผู้คน และมันก็ทำให้ฉันสงสัยว่ามีกี่คนแล้วที่นอนตายอยู่บนถนน ขอพระเจ้าเมตตาให้กับพวกเขาทั้งหมดด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในช่วงเวลาวิกฤตของสงคราม วิกฤตเศรษฐกิจ และการระบาดใหญ่นี้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่ผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดจะประหยัดเงินของพวกเขาเอาไว้สำหรับการลงทุนในอนาคต ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผู้คนจากประเทศอื่นมักจะบอกต่อๆกันว่า การได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา มันคือความฝันอันสูงสุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันแย่มากที่เด็กๆจะต้องมีชีวิตและเติบโตอยู่ที่นี่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนเหล่านี้มีความยืดหยุ่นสูงมาก เพราะที่ Philadelphia จะมีอากาศที่หนาวมากในช่วงฤดูหนาว ความคิดเห็นต่อมานะคะ อย่างน้อยสะพานบ๊อบก็ยังยิ้มอยู่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวของซอมบี้ที่ฉันเคยได้ยินมานานแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันน่าเหลือเชื่อมากๆ แล้วแบบนี้ยังจะมองว่าที่นี่เป็นสังคมแห่งเสรีภาพได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อมานะคะ โรงเรียนควรพาเด็กๆไปทัวร์รอบๆเคนซิงตัน และแสดงให้พวกเขาเห็นว่าหากคุณไม่ได้รับการศึกษาที่ดี และคิดว่ายาพวกนั้นเจ๋ง นี่จะเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ รู้สึกเศร้าใจกับเด็กน้อยที่ต้องเติบโตมาจากที่นั่น และได้เห็นพวกซอมบี้เหล่านั้นทุกวัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ได้โปรดอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แรงงานข้ามชาติที่ย้ายมาจากยูเครนและรัสเซียได้กล่าวไว้ว่า ในสหรัฐอเมริกาเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 60,000 ถึง 100,000 ดอลลาร์ ทุกคนมีรถเทสลา มีบ้านหลังใหญ่พร้อมสระว่ายน้ำ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อเมริกาเป็นประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ และตอนนี้ก็มีอยู่หลายสิบเมืองที่เป็นแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลิกเสพยาเหล่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมดูแล้วมันเลวร้ายพอๆกับชีวิตของซอมบี้ในภาพยนตร์เลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่นี่คือประเทศที่ดีที่สุดใช่ไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหารและผ้าห่มฟรีไม่ได้ช่วยอะไรคนเหล่านี้เลย มันแค่ทำให้พวกเขาเดินบนเส้นทางเหล่านี้ต่อไปได้นานขึ้น พวกเขาต้องการการบำบัด ความคิดเห็นต่อมานะคะ การเสพยามีอยู่ทุกที่ในโลกนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ฉันไม่ได้ตัดสินพวกเขานะ แต่ฉันกลัวการมีชีวิตอยู่แบบนั้น จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ